Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Goes in my mouth, and they put 26s on benzos. Dirt roads, backwoods, they got weed, but I been dope. Ratchet, nigga, we act hood, but I'm getting money with these white folks. Sipping and I'm faded, super, super medicated. Said she wanna check the pole. I said, okay, Sarah.
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมกาซุย FF นะครับวันนี้กาก็จะมาสอนลากยิงหัวนะครับผมในโหมดฟรีสไตล์นะ ใครที่ยังลากไม่เป็นก็ลองฝึกกันดูนะ รอบนี้มาเป็นปืน AR มั่งรอบที่แล้วผมสอนตั้งไอไป ก็จะมีคนอาจจะมีคนเล่นได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ค่อยๆฝึกกันไปนะครับ รอบนี้ผมก็มาสอนเล่นแล้วกัน ปืน AR กับปืน MP นะ ปืนเนี่ย โอ้ย MR อะไรของกูวะเนี่ยหลอนอีกละ ปืนนี่ XM8 กับ MP40 นะครับ ก็ผมไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากมายดื้อคนดูอย่าด่าผมนะ <laughs> ก็นะครับผมก็มาสอนอาจจะมีตัวเองก็มีตายบ้างอะไรบ้างเป็นปกติ สเต็ปแรกเลยนะครับผมก็หาจังหวะยังไงก็ได้ให้เป้ามันตรงอะให้มันลากขึ้นได้ หาจังหวะยังไงก็ได้ หาเฮ้ยมีตัวใกล้ ตัวหลังเข้า ตายเลย จบจัด ติดให้มาติดแล้วหนึ่งครั้งอ่ะ ติดแล้วแต่มันไปดมตัวนัดที่สองลากไงก็ได้ลากให้มันขึ้นอ่ะเนี่ยแบบเนี้ยชุดเดียว แค่2 เม็ดพอเลยเนี่ยเล่นลากหัวมันเล่นง่าย เล่นง่ายกว่า ลูกนั่งนะเพราะลูกนั่งกับลากยิงหัวอันไหนง่ายกว่าผมไม่แน่ใจนะแต่สำหรับผมผมว่าลากยิงหัวง่ายกว่าสำหรับผมนะเห็นว่าขึ้นไปเลย มาดีไหนโดนไปได้หนึ่งเกือบตาย <laughs> จบเลย อธิบายง่ายๆนะครับผม ลากยิงหัวกับลุกนั่ง ก็มันก็คล้ายๆกันนะสำหรับผมนะ ลุกนั่ง แต่ว่าตอนนี้ลุกนั่งมันโดนเนิร์ฟอ่ะ มันโดนเอาออกอ่ะ มันโดนเอาออกไปครับผม ก็เลยต้องเปลี่ยนจากลุกนั่ง ตอนแรกผมกะว่าจะสอนลุกนั่งเหมือนกันนั่นแหละ แต่ไปมาลุกนั่งโดนเอาออก ก็เลยต้องมาสอนลากยิงหัวแทน อุ้ย โอ้โห รีเซิร์ชเต็มหัวเลย เกิน จบแล้ว ผมแตก ผมไก่นะครับ อย่าด่าผมเด้อ นี่ หัวแตก เป่า จบจัด ยิงไม่โดนอ่ะ MP ก็เหมือนแบบ เหมือน AR เลยนะแบบ แต่ผมอยากให้ GM ปรับตรงที่ว่าเวลาแบบกดออกไอ้นี่ตรงหน้าล็อบบี้ตรงนี้เข้าใหม่อ่ะ แล้วโมโคมันบั๊กอ่ะ ผมอยากให้ GM ปรับอยู่นะ นี่หนึ่งอย่างเลย อย่าลากขึ้น จบในชุดเดียว อื้อหือ จบ จบจัด หัวไม่ขึ้น อย่าลาก เนี่ยไม่ติดแล้ว มันจะมีติดบ้างไม่ติดบ้าง มันเป็นธรรมดา เนี่ยติด ติด ติด นี่ถ้าแบบว่ามันติดมันก็จะเล่นแบบชิวๆเล่นง่ายๆเลยนะ แต่ถ้ามันรอบไหนมันไม่ติดมันก็ไม่ติดปืนอะ ปกติของเกม มีติดก็มีไม่ติดนะทุกคน ผมมาสอนแค่นี้นะครับผม ก็ถ้าแบบว่าใครเล่นเป็นอยู่แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วย ใครที่ทำเป็นอยู่แล้วฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ยังทำไม่เป็นก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับผม พยายามฝึกกันนะครับทุกคน ผมเป็นกำลังใจให้เด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ